อีกแค่ไหน อึบ อึบโอ้ย สวัสดีค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วขอเสียงหน่อยขอเสียงนะจ้า โอ้ โอ้ยอ่านซื้อบอกเลย พักกีตาสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ อุ่นกับข้าวแลงให้แม่อุ่นกับข้าวแลงกับพี่น้อง นี่ก็ สิทอดเนี่ย แม่ตำส้มบ่ต้องตำดอกเนาะมันมีอยู่สองสามอย่างเหรอแม่ สวัสดีจ้า Hello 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 ภาพชัดบ่บุสุ มันชัดจักหน่อยบ่ ข่อยอ่านชื่อพวกเจ้าบ่ออก Hello สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ โอ้ยเนาะ เพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มเอฟเฟกต์ประสิทธิภาพอีหยัง สวัสดีค่ะสองคนสามคนสวัสดีจ้า เออ เออเออเออสวัสดีค่ะ เออเออเออ พี่น้อง ส่งการถูกใจให้คุณแล้วค่ะนะขอบพระคุณค่ะกดอันนี้หัวใจรัวๆก่อน สวัสดีค่ะพุทธบึ้ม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 ถ้ากดให้เจ้าของ เออมาเลิศเถอะเอา หมอใหม่แล้วพวกเจ้าบ่บอกข่อยหมอข่อยใหม่ คาแต่เว้าหม้อข่อยไหม้ก็บ่บอก โอ๊ย ทอดเนื้อ สิทอดเนื้อแดดเดียว ได้หยังกินแลงจ้า สวัสดีค่ะลูกหลา จักชื่อหยังบุ ยายอ่านบ่ออก ลูกหลาอย่าว่า ยายเด้อ ยายสิทอดเนื้อแห้ง ว่าสิตำบักหุ่ง คือสิบ่ตำดอก มีเนื้อแห้ง ต้มเปีย เนื้อแห้งต้มเปีย สวัสดีจ้าแม่ สวัสดีค่ะ คุณหลายายอ่านชื่อบ่ออก แล้วก็สวัสดีจ้า แม่นผู้ใดอยู่ข้างล่าง ลมบ่ยาย เห็นอันไม้ข้างเทิงบ่ มื้อนี้ยายไปตัดไม้มาเฮ็ดครัวให้น้อยๆ พุ้นน่ะ เห็นบ่ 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 ไปตัดไม้มาเฮ็ดอัน เฮ็ดหม่องอัน หม่องกันลมแหม พี่สุสวัสดีค่ะ พี่สุดูไลฟ์ทางนี้นะ พี่สุวันนี้เด้อ หนาวขอนแก่น สวัสดียายวี สวัสดีค่ะ แม่นผู้ใดเนาะ พี่สาวสวัสดีค่ะ สุดาพร รัตนพิรม เมื่อยหลาย เมื่อยแฮง ไปแบกไม้แล้วก็ขุดหลุมฝังตี ไม่รู้มันจะเป็นรูปเป็นร่างยังไง ขอตีไว้ก่อน เดี๋ยว เห็นบ่ แบบว่าเวลาอันให้มันกันลมกันหยังไปพี่น้อง โอ้ กระทะคนใหม่ กระทะเบ้า โอ้ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ สวัสดีจ้าเยวี สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ข่าววันนี้พูดถึงข่าวมาเบิ่งแล้ว สงกรานต์ถูกใจกับพวกคุณค่ะ พี่สุ หนังปองได้แล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตลาดหนูส่งของ แล้วหนูจะซื้อกระทะมาเลย แล้วก็เดี๋ยวจะจัดการทำเลยนะคะพี่สุ พรุ่งนี้เด้อ เนื้อปองมา หนังปองมาถึงแล้วนะคะ หนังปองมาถึงแล้ว เฮ็ดหยังกินแลงยาย ล่ะ ยายสิทอดเนื้อแห้ง อันนี้ยายกำลังเฮ็ดตำปลาแดกบองพร้อม เสร็จแล้วเนื้อ ครั้งหนึ่ง เออ คุณสุส่งข้อความมาเดี๋ยว เดี๋ยวอันค่อยเข้าไปมื้ออื่น ค่อยเข้าไปในเมือง ไปซื้อกระทะแล้วก็สิจัดการไปให้เด้อคุณสุเอ้ย หนาวบ่เนาะจ้า แล้วเบิ่งบ่คุณสุ ถ้าได้เบิ่งบอกนะเด้อ อยู่บ้านเฮามันบ่มี มื้ออื่นข้อยสิเข้าไปในเมืองกับแม่อยู่ เดี๋ยวข้อยสิจัดการ ค่างวดรถพี่น้อง ข้อยสิไปส่งค่างวดรถเพิ่น สวัสดีค่ะ เจ้าได้เบิ่งบ่ มา เป็นไงบ้างแม่นผู้ใดอ่ะ ผู้ใดคือถามย้ายว่าเป็นไงบ้างแม่นผู้ใดค่ะ ทาเทเทย่าติเทย่า751สิเป็นซื้อเทย่าบ่ แม่นผู้ใดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่นผู้ใดแล้วขอบพระคุณนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เข้าร่วมเข้าร่วมแม่นผู้ใดเนาะผู้ใดเทยา เทยาทับยาแม่นผู้ใด บอกคนนี้ค่ะแม่นผู้ใด เดี๋ยวถอดอันนั้นเลยแล้วฟ้าไงคะ เป็นบ่เห็นย้ายโดดแล้วในเฟซจังหาย ฟ้า ฟ้าเธอเหรอใช่ฟ้าใช่ฟ้านครสวรรค์ไหมอ่ะ แมนบอ ใช่ฟ้าที่อยู่นครสวรรค์ไหม เดี๋ยวเจ้าจะขัวพัด ขัวอันนี้ด้วยค่ะแล้วก็ขัวพริกใช่ฟ้าคิดถึง เพื่อนสาวฉัน คิดถึงจังเลยอ่ะน้องเพื่อนสาวฉันมาเอาฉันคิดถึงเธอจังเลยทำยังไงอ่ะ ติดตาม ฉันเกิดติดตามเธอก่อนนะฟ้า โอ้ย คิดถึงเธอฉันคิดฮอด ฟ้าคิดถึง คิดฮอด สวัสดีค่ะ แม่มันคือดับแล้วแม่ คิดถึงเหมือนกันฟ้าอยู่ที่ไหน สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาแล้วเด้อค่ะฝากกดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเฮ็ดอันนี้แล้วก็สิขัวเครื่องขัวจะคั่วกระเทียมขัวพริกแห้งคั่วข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะแล้วก็ อันนี้แล้วก็สิเฮ็ดปลาแดกบองครับพี่น้องเดี๋ยวตำปลาแดกบอง คิดถึงเหมือนกันอยู่บ้านเธอได้ทำงานไหม เฮ็ดหยังกินแม่ สวัสดีจ้าคุณเอียงบิง ทำจ้าโอ้ดีแล้วเธอมีงานเฮ็ดฉันบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเธอฉันก็อยู่บ้านดูแม่เลี้ยงแม่ยายเซาเฮ็ดเนื้อทรงละบอแต่ลูกค้าสั่งล่ะลูกค้าสั่งยายก็ทำอันนี้ยายก็ทำไว้กินทำอะไรกินเนาะครับจากชลบุรีสวัสดีค่ะจากชลบุรีฉันเป็นสาวห้างอู้ยมาโหลดตัวชูเป็นสาวห้าง ฉันก็อยู่บ้านนอกแล้วเธอฉันก็อยู่จังซี่แหละเธอหาตัดฟืนหากบหาเขียดหาปูหาอยู่หากินตามท้องทุ่งนาขึ้นเขาลงห้วย อันผู้ชายนั่นหมายถึงว่าเซาเนี่ยแล้วแต่ลูกค้าสั่งเด้อค่ะสบายดีนะ สบายดีไหมสบายดี สบายดีเธอสบายดีนะคะ แม่อยู่ที่ไหนครับอยู่ขอนแก่นค่ะ ขอนแก่นเป็นจังหวัดบ่อนสำนักงานตั้งอยู่อำเภอแวงใหญ่เด้อจ้า อัน ขอบพระคุณนะครับคืออันสำหรับคนที่กดถูกใจเด้อค่ะขอบพระคุณหลายๆอันพอดี กล้องหลังมันไม่มีมันบ่มีแฟลชเนาะพี่น้อง กดกล้องหลังบ่มีแฟลชแต่พระเจ้าสิเห็นบ่เห็นแต่ว่าเนี่ยค่อย กำลังทอดเนี่ยแดดเดียวอยู่ ทำกับข้าวให้แม่กินเธอแล้วฉันก็จะทำปลา ฉันยากหลายเธอแต่ละอย่าง จะกระหมุนหน้าหมุนหลังซักหน้าบ่ดึงหยังผมชอบชีวิตบ้านๆเรียบง่าย กดใจตลอดว้ายขอบพระคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะได้หยังกินแลงน้อยย้ายสวัสดีค่ะอันพูดสวัสดีของเธอมันพูดได้เนาะทำอะไรกินข้าวยายทอดเนี่ยแห้งยายต้มเนี่ยเปียเฮ็ดปลาแดกบอง เด็กน้อยคือเสียงดังนี่เลี้ยงหลานที่บ่จ้ะเด็กน้อยเล่นอยู่หลังบ้านหน้าบ้านเพิ่นอยู่หมองนี้ล่ะเด็กน้อยเล่นกันอยู่ แม่เอ้ยแล้วสุกแล้วมากินข้าวมา เสร็จละมาเด้อกินข้าวเด้อ กดใจไปหลายครั้งแล้วอุ้ยขอบพระคุณหลายๆยังหนาวอยู่บ่ครับชลบุรีร้อนแล้วสวัสดีครับยายสวัสดีค่ะบ้านเฮาอากาศเย็นลมแห้งอยู่ค่ะลมแห้งมันก็เป็นลมแห้งแห้ง ขอเฮ็ดเพิ่งใหม่ตัดใหม่สวัสดีครับสวัสดีค่ะขอบพระคุณและคนนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็อยู่ใน YouTube ด้วยค่ะ YouTube มันก็ยายเฮวี่ก็ทำคลิปจากนี้แหละเพื่อนสาวจำฉันไม่ได้จำไม่ได้อีหลีแล้วเนาะสู ลบสุด ฉันเบื่อในเมืองแล้วให้ยังกินเนาะคุณแม่สวัสดีค่ะนมัสการเจียมเจ๊ทุกคนนะจ๊ะ เฮ็ดกับข้าวแลงค่ะเดี๋ยวก็สิตำปลาแดกบองสาวขึ้นนะดิ สวย อีหลีจากงานห่าง เธอก็ทำงานห้างแม่เสร็จแล้วมั้ง นั่นอันนั้นน่ะยกมาพี่มั้ง นี่อยู่ที่โต๊ะนี่ลาอุ่นแล้ว สอนมากินข้าวเอิญแม่กินข้าวฉันทำกับข้าวให้แม่กินเธอ เอาลงมาข้างล่าง นั่นแหละกองเขาอยู่นั่นซ่อนได้ไปเดี๋ยวอะไรซ่อนให้ มันต้มก็อุ่นแล้วแต่ว่าบ่หุงบ่ทันต้องตำตรงแม่ตำอื่นเอาเนาะ มันหลายอย่างแล้ว
ปลาหลุดที่เขาหลุดกันพวก
ฮะ อ่ะ
ปลาหลุดที่ทำนี่แหละ
บัวแล้วล่ะว่ามันหลายอย่างแล้วก็สิเนื้อแห้งแล้วก็ต้มเท่านั้นตัว ปลาแดกบองก็มีอยู่เอาว่าท่าน จำบ่ จำปลาแดกบองบ่ อยู่กันสองคนติย้ายแมนค่ะอยู่สองคนกับแม่ ปลาร้าสับยายสั่งได้นะคะใครอยากสั่งสั่งได้นะ ปลาแดกบอง เฮ็ดเป็นถุงแล้วค่ะใส่ถุง กินได้ง่าย เนื้อแดดเดียวเธอมา เนื้อแดดเดียวนะจ้าเพื่ออยากเนื้อแดดเดียวนะคะ กินกับปลาแดกบองแซ่บๆพี่น้อง เนื้อแดดเดียวกับปลาร้าบองนะครับเดี๋ยว อยากบอเนื้อแดดเดียวจ้า แซ่บๆพี่น้อง ไป แม่กินข้าวมาแม่กินข้าว ฉันอยู่กับแม่สองคนเธอสวัสดีทุกคนนะคะ เอาปลาแดกบองเส้นนี้ใช่ไหม
หากินนะแบบ
โอ้ย สวัสดีจ้า ปลาแดกบอง สำหรับคนที่แบบว่า หายไปใส่มาเป็นผู้ใด ผู้ใดอะ วิยุรีมันผู้ใดสวัสดีค่ะ ผู้ใด บ่ได้ไปใส่มาเด้สวัสดีค่ะเป็นผู้ใดล่ะ มาเด้อค่ะกินข้าว ปลาแดกบอง แซ่บป่ะแม่ แซ่บผักตบ ต้องจักหน่อยก่อนพี่น้อง คือไปเห็น แม่ไลฟ์สด ไลฟ์ประจำคุณพี่นุ้ยสวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปเห็น ไลฟ์ประจำอย่าไลฟ์ในเฟซบ่อยอยู่นะ มีวันนี้แหละไลฟ์หน่อย จะไปตัดไม้ไปแบกไม้มาเมื่อย ปลาแดกบองค่ะ พี่นุ้ยสวัสดีนะคะ เนื้อแดดเดียวกับปลาแดกบองเข้ากันจะได้พี่น้องแซ่บ มาด้วยกินข้าว กินง่ายๆบ้านเขาเหรอแซ่บ ทอดชิ้นแห้งปลาแดกบองสดน้ำจ้ะ หิวนะแม่พี่น้อง นี่มา กินก้อนก็ได้ไม่จะติดขอแต่แม่พี่น้อง อยากเบาน้ำ เห็นบ้าง อันนี้คือเนื้อแดดนะคะเนื้อสวยๆ เดี๋ยว ไปเอา ฟืนใส่เต่าจังหน่อยกันพี่น้อง ปลาแดกบองพี่น้อง เห็นบ่ ปลาแดกบองใบเนื้อแดด เลิศหลาย อ้าว เอาฟืนใส่ก่อนนะคะทุกคนเพราะว่า ยายวิจะคั่ว สิคั่วเคี่ยงเฮ็ดปลาแดกบอง มา วุ้ม สิคั่วเครื่องเฮ็ดปลาแดกบองค่ะหันกลับมาพี่บัดนี้ อึบ มา ยำได้ป่ะล่ะแม่ มันเป็นเส้นป่ะ คือบ่ไปไล่ในเฟซอันที่ย้ายบ่ไปไล่ในเฟซมาเตีย หมู่ใน TikTok ทักมาบอกว่ายายไล่สดได้เบิ่งแน่ แม่สบายดี แก่ๆแล้ว60 กว่าปีแล้วเธอ ทอดหนังกิน หน่อยทอดเนื้อแห้งปลาแดกบอง ทอดเนื้อแดดปลาแดกบองต้มเนี่ยแล้วก็ต้มบักอือ แกงบักอือห้ามปลาแดก หมา อันนี้มันเปื่อยอยู่ใช่ไหม ตำเนี่ย เข้ากันได้เด้อ สวัสดีจ้ะอีแม่ หนาวบ่ ล่าม มันบ่หนาวคือเก่าแล้ว แต่อากาศมันเย็น มันไม่หนาวเหมือนเดิม แต่อากาศมันเย็นๆ แหม เย็นแบบ เย็นจ้อยๆ เนี่ยแห่งตำปลาแดกบองต้น มาเบิ่งควันฟืนข่อยขึ้น สวยนะ สู้ข่อยบ่ได้เฒ่าเนาะ ผู้ใดเนาะบัดเนาะ สวยสู้ข่อยบ่ได้เฒ่านะ ผู้ใดเนาะบัดเนาะ ผู้ใดล่ะ